ทักทายคนสวย
อ้าววันนั้นไม่เห็นวันนั้นไม่ได้เรียกหนูว่าคนสวยนี่คะ
ได้ยินหรือเปล่า ไม่ได้ยินได้ยินไหม
เน็ตดีหรือเปล่าคะเน็ตดีหรือเปล่าเนี่ยจะมา
สัญญาณมันสะดุดนะ
เน็ตดีไหมคะจะคุยกับหนูเนี่ย
ได้ยินไหม
เน็ตดีหรือเปล่าคะ
เนี่ยสัญญาณมันสะดุดสัญญาณมันสะดุด อะไรนะ
ไปเติมเน็ตก่อนไหมคะท่าน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่รู้เพราะอะไร <laughs> นะ สัญญาณมันสะดุดคุณกิต
อันนี้
ได้ยินไหมคุณกิตได้ยินไหมสัญญาณมันสะดุด
ตรงของผม ของผมไม่ได้สะดุดนะพระอาจารย์รู้สึกว่าจะเป็นของพระอาจารย์เองของผมผมได้ยินพี่แพรรี่ชัดเจนเลยครับ
ไม่ได้ยินเลย
ใช้เน็ตอบต.หรือเปล่าคะ
เขาใช้เน็ตกุฏิพี่แพรรี่แต่เกียเขาบอกอยู่เขาใช้ Wi-Fi
ผีอยากให้นอนหรือเปล่า
รอได้ค่ะ รอได้ค่ะหนูรอท่านมาทั้งอาทิตย์แล้วหนูจะรอท่านกลับมาก่อนค่ะท่านอย่าเพิ่งมรณภาพค่ะท่านกลับมาก่อนกลับมาคุยเอ้า
เดี๋ยวเชิญให้ใหม่อ่ะพี่แป๊บหนึ่ง
พี่อะไรนะคะพี่อะไรนี่พี่อะไรนะคะ
ชื่อกิตครับเดี๋ยวผมเชิญให้ใหม่พี่แป๊บหนึ่งครับ
พี่โอเคโอเคเดี๋ยวหนูรอ
อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เออเชิญ โอเคเชิญแล้วครับ แกน่าจะรีเน็ตอยู่ครับพี่แป๊บหนึ่งครับ
ได้ค่ะหนูรอได้หนูรอได้ แล้วท่านไม่นอนเหรอคะทำไมท่านหยอกชอบดึกดึกดึก <laughs> ไม่ได้ยินนางบอกไม่ได้ยิน <laughs> ทุกคนกดติดตามช่องไว้ด้วย <laughs> กดติดตามช่องดิฉันไว้ด้วยค่ะไป กดติดตามช่องดิฉันไว้ด้วย
เขาออฟไลน์ไปแล้วพี่แป๊บหนึ่งนะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วจ้า เอ้า มาแล้วจ้าทุกคนมาแล้วจ้า <laughs> มาแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้ารอบที่3จ้า สัญญาณดีหรือยังคะ ท่านได้ยินเสียงโยมไหมคะท่าน
<laughs> โอเคได้ยินนะแต่ว่าชัดเจนไหม
ได้ยินมาได้ยินชัดเจนค่ะเต็มสองรูหูเลยค่ะท่าน
ได้ยินหรือเปล่า
หนูจะสนทนาธรรมกับท่านได้หรือยังคะเนี่ยท่านโอเคไหมคะเน็ตอยู่แถวไหนคะ
แต่ว่าอาตมาได้ยินนะได้ยิน
ท่านไม่ได้กำลังไปอยู่ใช่ไหมคะไม่ได้อยู่บนเสาไฟนะ
อยู่นครชัยศรีนครปฐม
ท่านขา ฮัลโหล
จะอยู่กับไฟ
ฮัลโหล
ไม่ได้อยู่บนเสาไฟแต่ตอนนี้อยู่กับไฟ
อ๋ออยู่กับไฟ ไฟอะไรคะท่าน ไฟกิเลสในใจตัวเองหรือเปล่าหรือว่าไฟอะไรคะ
ทั้งสองอย่าง
อ๋อทั้งสองอย่างเอาท่านยอมรับแล้วเหรอคะว่ามีไฟกิเลสในใจเนี่ยเมื่อไหร่จะดับสักทีละคะ
แน่นอนแน่นอน
เน็ต
เมื่อไฟนี้ไม่ดับไม่มอดไม่มวยหรอกจนกว่าชีวิตจะดับสูญแหละ มันถึงจะดับ
ค่ะ สภาพเน็ตกับสภาพใบหน้า
สัญญาณมันสะดุดนะมันไม่ค่อยต่อเนื่องนะ
สภาพเน็ตกับสภาพใบหน้าท่านเนี่ยอะไรสะดุดกว่ากันคะ
ไม่ค่อยเสถียรไม่รู้เพราะอะไร
ท่านขา สภาพเน็ตกับสภาพใบหน้าท่านอะไรมันสะดุดกว่ากันคะตอนนี้หนูกำลังพยายามจะช่วยท่านนะคะท่านอย่าเพิ่งด่าหนูนะ
แล้ว
ฮัลโหล
ไม่เคยด่าไม่เคยด่าใครไม่เคยว่า
โอเค หนูถามท่านหน่อยได้ไหมหนูถามท่านได้ไหมเนี่ย
ไม่ด่าไม่ว่าใครไม่ใช่วิสัยนะไม่ด่าใครไม่ว่าใครไม่ใช่วิสัย
โอเค วันนั้นที่ไปช่องสามอากาศมันร้อนไหมคะวันนั้นอากาศร้อนไหม โอ๊ย ตายแล้ว
ได้ยินไหมเนี่ยได้ยินไหม
ถามไป ถามคำถามไป5 นาทีมึงต้องรออีก10 นาทีกว่าคำตอบจะสะท้อนกลับมาแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะคะท่าน
ก็นั่นน่ะสิมันไม่ได้ยินเลยมันไม่ได้ยิน
อ๋อ
คือไม่รู้เพราะอะไรเนี่ยคุณกิตตอบมาที่ว่าเพราะอะไรเนี่ยระบบเนี่ยตอนนี้มันไม่ได้ยิน
เออ
อ๋อเพราะว่าเน็ตพระอาจารย์เองหรือเปล่าผมอันนี้ผมตอบไม่ได้นะแต่ถ้าเรื่องในไลฟ์อะไรเงี้ยผมให้จัดให้แค่พี่แพรรี่ขึ้นคนเดียวไม่มีใครกวนท่านได้แล้วนะ
ใช้เน็ตอะไรคะเน็ตโปรอะไรคะเดือนละ3 สลึงเหรอคะเน็ตท่านน่ะ
เออแล้วทำไมแต่ว่า ก็มัน ชอบไอเน็ตบ้านมัน NT อ่ะมันก็คิดว่ามันก็ใช้คนเดียวนะก็417 บาท
อยากได้สปอนเซอร์ไหมคะ
ถ้ามือถือก็ unlimited
ท่านอยากได้สปอนเซอร์ไหมท่านอยากได้สปอนเซอร์ไหมคะของค่ายไหนอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูลองไป
2,000 นั่นแหละ
จากไปติดที่วัดอย่างเงี้ยค่ะ มีเล็งๆไว้ไหมอยากได้ของค่ายไหนไหม
<laughs>
มีในใจไหม
ตอนนี้ยังไม่มีความอยากยังไม่มีความอยากอะไรหรอก
อ๋อไม่อยาก
ของ NT ไงของ NT ที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ย ก็ไม่รู้เพราะอะไร
เอ๊ะแล้ววันนั้นที่ไปถ่ายรูปกับรถชาวบ้านอันนั้นมันเกิดความ
ยัง ไม่รู้ว่าจะอยู่ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึง นี่ไอ้ที่อยากไอ้อยากหรือไม่อยากนี่เพราะว่าไม่รู้ว่าชีวิตเนี่ยอยู่ถึง2 อาทิตย์หรือเปล่าเนี่ย
เอาท่านจะลาสิกขาแล้วเหรอ
ก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากหรือไม่อยากไง
ท่านจะลาสิกขาแล้วเหรอคะท่าน
ก็ชีวิตมันอยู่บนความเสี่ยงไง ชีวิตมันเดินอยู่บนเส้นด้ายบนความเสี่ยงอยู่ตอนเนี้ย
หนูถามหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้คือคณะสงฆ์เขาสอบสวนท่านหรือยัง
เพราะว่า ก็เขาให้กลับวัดภายใน7 วัน
แล้วท่านกลับหรือยังคะ
ภายใน7 วันก็ครบวันที่6อ่ะ
ทำไมท่านยังไม่กลับคะตอนนี้ทำไมท่านไม่รีบกลับไปล่ะ
ก็ยังไม่ได้กลับแต่ก็พูดคุยโทรศัพท์พูดคุยอยู่
ท่านต้องกลับไปสิทำไมท่านไม่กลับ
ก็ครบยังไม่ครบ7 วันไง
แล้วท่านตอนรอหาอะไรล่ะคะ ท่านรอหาอะไรอยู่คะตอนนี้
ก็ ให้มันครบ7 วันก่อน ก็รอให้ครบ 7วันก่อนไง
ทำไมไม่รีบไปจัดการอธิกรณ์ล่ะ ทำไมไม่รีบไปจัดการอธิกรณ์
รอให้ครบ7 วันก่อน
อ่ะแล้วถ้าเกิดไปแล้วไม่ทันอย่างเงี้ยเขาจับท่านสึกท่านทำไง
รอให้ครบ7 วันก่อนไง
ท่านจะรอหาอะไรคะ ท่านกำลังหาอะไรอยู่ ท่านจะหาพระมีคนถามว่าท่านรอหาพระแสงเหรอคะหรือว่าอะไร
ก็ จะบุกกองปราบก่อนจะบุกกองปราบก่อน
ท่านจะไปบุกกองปราบอีกเหรอ คะ
รอบุกกองปราบก่อน
เขาเพิ่งมีเหตุการณ์ตะบันหน้ากันไปนะคะท่านยังจะไปอีกเหรอคะ
ก็กองปราบ ก็ไอ้เพราะมีตะบันหน้าเนี่ยถึงจะบุกกองปราบไง
อ๋อท่านอ๋อท่านไม่กลัวเลยท่านจะไป
ปล่อยให้อันธพาลมาตะบันหน้า
อ๋อท่านก็เลยจะไปกองปราบเหรอคะไปร้องเรียนหรือว่ายังไงคะ
กำหนดแล้ววันที่ 5นี้จะบุกกองปราบ
ไปกองปราบอีกวันที่5ไปทำอะไรคะ
นะ
บอกหน่อยได้ไหมว่าไปทำอะไร
วันที่ห้า 10 โมงเช้า
ไปทำอะไร
แพรรี่จะไปเปล่า
ไปทำอะไรหนูถามท่านมาไปทำอะไร
ก็ เนี่ย ไปแจ้งความดำเนินคดีผอ.พุทธกับหลวงพี่น้ำฝน
ท่านจะแจ้งผอ.พุทธ
กับหลวงพี่
ท่านมีความมั่นอะไรคะ
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เขาทำอะไรนะคะ
นะ
เขาทำอะไรให้ท่าน
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
โอ้โหตายแล้วข้อหารุนแรงนะคะหมิ่นประมาทด้วย
ก็เขาทำกรรมอะไรไว้ก็รับผลแห่งกรรมนั้นน่ะ
โอ้ยตายแล้วขอพุทธพจน์หน่อยค่ะ ขอพุทธพจน์หน่อยได้ไหมทำกรรมอะไรไว้เนี่ยเขาว่ายังไงนะคะพุทธพจน์
กัมมุนาวัตตีโลโก
โอ้โหตายแล้วท่าน
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
โอ้โหตายแล้วโอ้ยท่านหากิน ที่ท่านยกมาเนี่ยมันธรรมะศึกษาตีเขาก็ท่องได้นะคะเด็กป.1 ก็ท่องได้นะคะกัมมุนาวัตตีโลโก ท่านยกให้มันสมกับเป็นพระครูประหลัดหน่อยสิคะ ได้ไหมคะยังจำได้ไหมเคยทำวัดสวดมนต์ไหม
ก็ มันนี่มันก็ตอบให้ตรงคำถามแล้วยังไง
ท่านทำวัดสวดมนต์บ้างไหม
นะ ก็ตอบให้ ก็ตอบให้ ตรงคำถามแล้ว
อ๋อกัมมุนาวัตติ
นะ ไอ้ทำวัดสวดมนต์
ค่ะ
เราได้ชอบแปลงคำพูดแปลงคำถามแปลงประโยคนะ
อ๋อหนูเหรอ
วันนั้นน่ะเราบอกว่า
หนูใช่ เออ
เราจะหักล้างแพรรี่ด้วยคำพูดด้วยโวหารด้วยสัจจะ ไม่ใช่ไปผลักไม่ใช่ไปถีบนะ
ท่านเดี๋ยวหนู
อย่าไปบิดเบือน
มีคลิปนะหนูเปิดที่ท่านพูดนะน่าอยู่หน้าช่อง3หนูมีคลิปนะ
เนี่ย
ก็ท่านบอกว่าจะผลักให้ตกเก้าอี้อ่ะ
ใช่เปิดมาเลยความจริงคือความจริงแหมบิดเบือนเสียหาย
ไป เป็นญาติกับครูไพบูลย์เหรอคะความจริงก็คือความจริง เป็นญาติท่านเป็นญาติกับครูไพบูลย์หรือเปล่าคะ ไม่ได้ยินเสียงค่ะท่าน ไม่ได้ยินเสียงค่ะ เสียงหาย ไม่ได้ยินเสียงค่ะ ไม่ได้ยินค่ะ
มันมีคนโทรเข้ามาไม่หายเลยคุณกิตคุณ
ผมบอกพระอาจารย์ไม่ได้เปิด
เสียงหายไม่ได้ยินเลย
โหมดเครื่องบินไว้แล้วครับ
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ท่านมีอะไรอยากคุยกับหนูไหมเนี่ยท่านมีอะไรอยากคุยกับหนูไหมอ่ะหนูขึ้นไลฟ์มาแล้วเนี่ยอยากคุยอะไรกับหนูไหม
ได้ยินนะป่ะ นะ ว่าไงนะ
มีอะไรอยากคุยกับหนูไหมจะได้ไม่ต้องไปยืนตะโกนอยู่หน้าอาคารช่อง3อีก มีอะไรไหมเนี่ยได้เจอกันแล้วเนี่ยเผื่อท่านอยากพูดเลยความในใจอะ ความในใจระหว่างเราสองคนคนอื่นไม่เกี่ยวค่ะเรื่องหนูความในใจ มีไหมคะ เสียงไม่มี เสียงไม่มีไม่มีเสียงไม่มี เสียงไม่มีเสียง
ได้ยินเลย
คะ
ไม่ได้ยินเลย ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินค่ะได้ยิน
เนี่ย
9,000 คนแล้ว
ทุกคนกดติดตามช่องดิฉันไว้ด้วยนะคะทุกคน 9,000 คนกดติดตามช่องดิฉันด้วย กดติดตามช่องด้วยนะอย่าลืมติดตามช่องนี้นะคะ ท่านคะท่านวิญญาณท่านยังอยู่ ท่านขาวิญญาณท่านยังอยู่กับร่างไหมคะ
มันไม่ได้ยินเสียง คุณกิต
อ่ะคุณคิดดูแลหน่อย
พี่กิตขาช่วยหลวง
มันไม่ได้ยินเสียง
พ่อหน่อยค่ะ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะผมบอกให้เขาปิดโหมดเครื่องเปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็เปิด Wi-Fi อย่างเดียวเขา <laughs> ไม่รู้ว่าเขาทำถูกหรือเปล่าพระอาจารย์ทำได้ไหมครับ
ปิด
เปิดโหมดเครื่องบิน
เปิดโหมดเครื่องบิน
เปิดโหมด Wi-Fi เปิดปิด
เติมเน็ตไหมคะเน็ตหมดหรือเปล่า เดี๋ยวรอก่อนนะคะ ไม่เป็นไรหนูรอได้หนูรอได้
โทรเข้ามาตลอดมีคนโทรเข้ามาตลอดเลยขนาดบล็อกเอาไว้แล้วยังมีคนโทรเข้ามาไง
ท่านก็เปิดโหมดเครื่องบินสิคะกดรูปเครื่องบิน แล้วก็ใช้ Wi-Fi อย่างเดียว
ก็เมื่อกี้ ก็เปิดโหมดเครื่องบินละ
ถ้าเปิดโหมดเครื่องบินไม่มีใครโทรได้แล้วค่ะ
ใช่ กดแล้ว
โอเคชัดแล้วเนี่ย ชัดแล้วค่ะชัดเลยตอนนี้เขาโทรไปกวนท่านเหรอคะ
นัดเหรอ
ชัดแล้ว
มา นี่มันนี่ก็โทรเข้ามา
สัญญาณเน็ตท่านเหมือนกับความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เลยค่ะท่าน สัญญาณเน็ตของท่านเหมือนความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ค่ะ มันไม่ค่อยจะชัดเจนนะคะท่านกลับมาก่อนค่ะ ท่านขากลับมาก่อนค่ะ อย่าทิ้งโยมไว้แบบนี้ ท่านจะทิ้งโยมไว้กลางไลฟ์อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ท่านต้องกลับมาเคลียร์ให้รู้เรื่องค่ะอย่าทำกับโยมแบบนี้ค่ะ อย่าทำกับโยมแบบนี้ อย่าทำกับโยมแบบนี้ โยมอุตส่าห์ให้ใจท่านไปแล้วนะคะ กลับมาก่อน ฮัลโหล
มันมีคนโทรเข้ามาก่อกวนตลอดเลย เนี่ยโทรเข้ามาเป็น10 สายแล้วเนี่ย
ท่านก็บล็อกเบอร์ไปสิคะ
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
บล็อกแล้วก็ยังงงว่า บล็อกแล้วก็ยังงงโทรเข้ามาได้ยังงงอยู่เพราะไม่รู้เพราะอะไร นะกด
สัญญาณไม่ดีหรือหลวงพี่ไม่ชัดเจนกับหนูคะ เป็นเพราะสัญญาณไม่ดีหรือหลวงพี่ไม่ชัดเจนกับหนูตอบมาหน่อยค่ะเอาไปแล้วเหรอ เอาตายละ
โอ้โหดีครับ
ฟิลเตอร์หมอกฉ่ำมากกำลังลืมถามค่ะเอาท่านขึ้นมาอีกรอบจะถามว่าท่านใช้ฟิลเตอร์หมอกอันไหนหนูจะกดใช้บ้าง ใช้ฟิลเตอร์หมอกอันไหนเนี่ยหนูจะได้ใช้บ้าง แกก็พยายามอยู่นะพูดถึงอ่ะใช่ไหมพี่กิตพี่กิตขึ้นกับแกบ่อยไหมคะเนี่ย
เพิ่งขึ้นครับผมเห็นเมื่อวานอ่ะมีคนแบบแกดึงขึ้นปุ๊บแล้วโดนด่าช่ำเลยพี่แพรรี่ผมก็เลยว่าอ่ะไหนๆแกอยากจะพูดก็อยากจะนั่งฟังของแกเหมือนกันแต่จริงๆแล้วอ่ะของแกมันไม่ได้สับอะไรเลยนะพี่ เอาแต่จะโจมตีศาสนานู่นศาสนานี่ศาสนานั่น
ไม่แล้วบางวันที่แกขึ้นแล้วสัญญาณมันชัดเนี่ย
มีครับมีครับมีครับ มีแบบชัดแจ่มแบบเหมือนไม่มีใครโทรไปแกล้งแกอย่างเงี้ยครับ
แล้วใครอย่าเพิ่งโทรไปแกล้งแกสิให้แกก็คุยกับหนูก่อนหนูจะได้ถามอะไรหลายๆอย่างหนูอยากไม่ใช่ว่าคุยไปเรื่อยนะอยากรู้มูลเหตุวิธีคิดของแกว่าแกกำลังคิดอะไรอยู่หรือแกตอนเนี้ยแกอะไรยังไงของแกเราจะได้วิเคราะห์ แกไง
ตอนนี้แกออฟไลน์ไปอยู่พี่แป๊บนึงนะ
มีคนบอกว่าชัดทุกวัน ก่อนหน้านี้ก็ชัดมีคนบอก แกก็บอกแกไม่ได้ไลฟ์บนเสาไฟนะ <laughs> หรือต้องให้แกปีนเสาไฟไปไลฟ์ว่าจะได้ไม่มีสัญญาณรบกวน หลวงพ่อคะนิมนต์ปีนเสาไฟอีกรอบนึงค่ะ นิมนต์ปีนเสาไฟหาสัญญาณอีกรอบนึงค่ะ <laughs> ทุกคน 7,000 คนฝากติดตามช่องก่อนนะ 7,000 คนติดตามช่องก่อน ติดตามช่องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องอื่นติดตามช่องก่อนเลย ต้องกดติดตามช่องให้หนูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องอื่น กดติดตามช่องก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องอื่น ล้อไฟฟ้าอยู่หน้าวัด ตามแล้วครับโอเคโอเคค่ะ โอเคค่ะ มาไม่ทันตุยซะแล้ว เนี่ยแล้วพอเรามาก็เป็นอย่างนี้อ่ะ หรือว่าฉันไม่มีบุญได้คุยกับแกวะ
บินยาวแล้วครับพี่
แกจะมีโอกาสได้กลับมาไหมอ่ะ ไม่ยังไม่ได้จี้ถามอะไรแกเลย ยังไม่ได้จี้ถามอะไรแกเลยนะ ไม่ได้จี้ยังไม่ได้อะไรเลยยังไม่ได้คุยด้วยซ้ำเลยจี้อะไร ยังไม่ทันจี้เลยเมื่อกี้จี้อะไร สัญญาณมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน สัญญาณมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน
พี่ครับเดี๋ยวงั้นผมขอลงดูก่อนนะครับ
ได้ค่ะได้เลยค่ะได้ถ้าสมมติว่าเขาขึ้นมาแล้วอะไรพี่ค่อยเชิญหนูใหม่นะคะฝากรบกวนนิดนึงนะคะ
ได้ครับได้ครับพี่ครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ เลยแล้วเลยไม่ได้คุยเลยอ่ะ อยากคุยวันที่กูแบบอยากคุยอยากเมาส์ก็แบบไม่ได้เมาส์ไม่ได้คุย กูอะไรยังไม่ได้ถามอะไรเลยยังไม่ได้จี้ถามอะไรเลย ยังไม่ได้จี้ถามอะไรเลย วันที่5 <coughs> แค่เนี่ยได้ยินอะไรกัมมุนาวัจตีโลโกอะไร กัมมุนาวัจตีโลโกอะไรสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอะไรงง